ครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับสวัสดีครับทุกท่านครับ กำลังอยู่กับช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับพบกันช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของรีวิวบ้านและงานปูนเช่นเคยนะครับซึ่งทางช่องก็ได้นำเสนอ ไอเดียบ้านแบบต่างๆนะครับแล้วก็ขั้นตอนการสร้างบ้านแล้วก็งบประมาณในการทำบ้านแต่ละรูปแบบมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำนะครับ ครับพบกันวันนี้เราอยู่ที่บ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูบ้านทรงโมเดิร์นเป็นทรงโมเดิร์นหลังคา3 สเต็ปนะครับ ครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านพงษ์พัฒน์อินทิจันทร์นะครับที่อนุญาตให้ทางเราได้เข้าถ่ายทำคลิปนะครับ ครับบ้านหลังนี้มีความกว้าง 15.5 เมตรแล้วก็ลึก 16 เมตรนะครับ แล้วก็รวมแล้วก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ248นะครับมีห้องน้ำยื่นข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับสรุปแล้วก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ250 ตารางเมตรนะครับ ครับบ้านหลังนี้เราเคยถ่ายทำไปครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่กำลังก่อสร้างนะครับวันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับจะสวยงามขนาดไหนเพียงใดครับเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับทุกท่านครับ นี่ครับทุกคนครับให้ดูกันนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา3 สเต็ปนะครับ หน้าบ้านกว้าง 15.5 เมตร ลึก 16 เมตรนะครับทุกท่านครับ ครับด้านหน้าแบ่งออกเป็น4ล็อกนะครับ ครับล็อก 2 ล็อกแรกกว้าง 4 เมตรนะครับล็อกที่ 2 กว้าง3เมตร50 2ล็อกนะครับ รวมหน้าบ้านก็กว้าง 15.5 เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับทุกท่านครับครับเข้ามาก็จะเจอ เสาโชว์นะครับด้านหน้า ครับเป็นเสาโชว์ประดับ ติดด้วยหินกาบนะครับจำนวน4ต้น ครับแต่งคิ้วสีขาวนะครับเป็นเสาโชว์ด้านหน้านะครับก้าวเข้ามาก็เป็นระเบียงนะครับ ระเบียงปูด้วย แกรนิโต้นะครับลายหินอ่อนนะครับทุกท่านครับ ครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเป็นลายหินอ่อน ขนาดของ ระเบียงอยู่ที่3เมตร50คูณ12เมตรนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ3เมตร50คูณ12เมตรก็ตกอยู่ที่42ตารางเมตรครับกว้างมากเลยครับ ครับฝ้าเพดานนะครับเป็นฝ้า ฉาบเรียบ ติดด้วยไฟ LED จำนวน 16 หลอดเลยครับด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ตรงที่เสาโชว์ก็ติดไฟกิ่งนะครับไฟกิ่ง ทั้ง4เสานะครับทั้ง4ต้นเลยนะครับ ครับนี่ครับความสวยงามด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็มีม้านั่งหน้าระเบียงนะครับ ที่ทำด้วยปูนแล้วก็ติดด้วยกระเบื้องลายไม้นะครับ ทุกท่านครับนี่ครับสวยงามนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น250 ตารางเมตร นะครับ ครับ ตรงทางเข้านะครับทางเข้าประตูหน้าบ้านก็เป็น ประตูบานเลื่อน เป็นประตูกระจกใสบานเลื่อนนะครับ กระจกใสบานเลื่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันขนาดความกว้าง2เมตรคูณ2เมตรนะครับทุกท่านครับ ครับประตูเข้าหน้าบ้าน ครับความกว้าง2เมตรคูณ2เมตรนะครับ เข้ามาก็จะเจอห้องโถงนะครับ ปูด้วย พื้นปูด้วยแกรนิโต้นะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ครับขนาดของห้องโถงอยู่ที่8เมตรคูณ8เมตรครับทุกท่านครับ พื้นที่ห้องโถงก็อยู่ที่64ตารางเมตรเลยนะครับ ครับ ก็มีหน้าต่าง ทั้งหมด3บานนะครับ บานละ3ช่องเป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนนะครับ ครับบานละ3ช่องเลื่อนเปิดสลับ ซ้ายขวานะครับ ครับตรงนี้ครับ ติด มุงลวดเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็ติดผ้าม่านเรียบร้อยนะครับ ครับนี่ในส่วนของห้องโถงนะครับผนัง ลงสี เทาเข้มเลยนะครับ การทำผนังทำเป็นสไตล์ loft นะครับ นี่ครับการแต่งปูนสไตล์ loft การลงสีนะครับ ลงสี loft นะครับ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุม ครับ ฝ้าหลุม2ตอนนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ติดด้วย ไฟ LED นะครับ ทั้งหมด หลุมละ8ดวงก็รวมเป็น16ดวงนะครับนี่ครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมนะครับ ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ นี่ห้องโถงนะครับกว้างขวางมาก อ้าวลืมบอกนะครับเดี๋ยวขอย้ำกันอีกทีนึงนะครับบ้านหลังนี้เป็นขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงและก็1ที่ โรงจอดรถนะครับ จอดรถในตัวบ้านเลยนะครับครับกว้างขวางมากนะครับ ครับนี่ครับเรามาดูที่ห้องนอน1กันเลยครับ ผ่านเข้ามาก็จะเจอประตูนะครับขนาด80คูณ2เมตรนะครับ ห้องนอน1นะครับ ครับ แล้วก็เป็นบาน ไม้ ตรงนี้เป็นบานไม้สนนิวซีแลนด์นะครับนี่ครับ นี่ครับบานประตูนะครับ พื้นห้องก็ปูด้วยแกรนิโต้ลายเดียวกันกับห้องโถงนะครับทุกท่านครับ แล้วก็ติดหน้าต่าง2บานบานละ3ช่อง นะครับใช้บานละ3ช่องเหมือนห้องโถงเลยนะครับติดผ้าม่าน สี ออก เทาน้ำเงินนะครับนี่ครับสวยงามครับ แล้วก็ผนัง ก็ทำปูนเป็นสไตล์ loft แล้วก็ลงสี loft สีเทานะครับ ออกโซนสีเทานะครับตัดกับพื้นสีขาวให้มิติโดดเด่นนะครับครับแล้วก็เป็นฝ้าด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ติด ไฟ LED สีดวงนะครับทุกท่าน ครับนี่ครับเป็นห้องนอน1นะครับ ครับขนาด3เมตร50คูณ4เมตรทุกห้องเลยนะครับสำหรับห้องนอนนะครับ ครับขยับมาที่ห้องนอน2นะครับนี่ครับให้ได้ดูกัน ครับขนาดวงกบประตูก็80คูณ2เมตรเช่นกันนะครับพื้นห้อง ปูโดยแกรนิโต้ลายหินอ่อน นะครับเหมือนกับห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องนอน1นะครับ ครับ ผนังก็ลงสีด้วย สีสไตล์ loft นะครับ นี่ครับ ขัดผนังสวยงามครับมีความสวยเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะครับครับมีหน้าต่าง1บาน3ช่องครับติดผ้าม่าน ครับ ติดผ้าม่านสีเข้มนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับทุกท่านครับติดโคมไฟ LED 4ดวงนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านผู้ใหญ่พงษ์พัฒน์อินทิจันทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างคุยนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ฝีมือช่างเป็นผลงานของทีมงาน ช่างตุ๊กนะครับอำเภอวาริชภูมิ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะ ปรึกษางานบ้านงานปูนก็สามารถ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับช่างตุ๊กอำเภอวาริช เบอร์ติดต่อ 096 602 3953 นะครับสอบถามกันได้นะครับ ครับ เราไปดู ห้องถัดไปกันนะครับเดี๋ยวไปชมห้องนอน3ให้จบก่อนนะครับ ครับเดินทะลุห้องโถงออกมาก็ นี่ครับผ่านเลี้ยวซ้ายมาก็เป็นห้องนอน3เลยนะครับ นี่ครับดูที่พื้น ปูด้วยแกรนิโต้ ลายหินอ่อนเหมือนห้อง โถงและก็ห้องนอนอื่นๆนะครับ แล้วก็ ติดผ้าม่านเรียบร้อยนะครับมีหน้าต่างบานเลื่อน1ช่องนะครับ1บานนะครับ2ช่อง แล้วก็เป็นบานรับแสงอีก1ช่องนะครับห้องนี้จะแปลก จากห้องอื่นหน่อยนะครับผนังเป็นสีขาวนะครับ ทาด้วยสีขาวแล้วก็กันเปื้อนด้วยสีน้ำตาลนะครับ กันเปื้อนที่พื้น คาดสีกันเปื้อนนะครับด้วยสีน้ำตาลนะครับฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับทุกท่านครับติดโคมไฟ LED 4 ดวงนะครับ ครับนี่ครับออกจากห้องนอน3แล้วก็ ครับเรามาดู ห้องครัวนะครับทุกท่านครับห้องครัว นี่ครับดูห้องครัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปห้องน้ำครับครัวปูด้วยแกรนิโต้ลายไม้นะครับ นี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ในครัวก็ประกอบด้วย เคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับ แล้วก็ติด ซิงค์ล้างจาน แบบ2หลุมนะครับ1ชุดตรงนี้แล้วก็ติดหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อน2ช่องนะครับแล้วก็ผนังก็ บุด้วยกระเบื้องขนาด30 x 45นะครับตรงนี้ครับ บุขึ้นมาประมาณ4แผ่นนะครับ ครับตัวหลังเคาน์เตอร์ก็ปูด้วยแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะครับข้างล่างก็มี ที่เก็บของนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นซิงค์เก็บของนะครับ แล้วก็ ฝ้าเพดานด้านบนนะครับดูฝ้าเพดานด้านบนครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับทุกท่านครับติดด้วยโคมไฟ LED 8 ดวงนะครับตรงนี้ครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับบ้านหลังนี้ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 1,500,000 บาทนะครับทุกท่านครับ ครับก็ให้ดูเป็นไอเดียกันนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้นำไปเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการดูบ้านหรือว่าจะทำบ้านกัน ครับเรามาดูที่ห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำมี2ห้องนะครับทุกท่านครับครับเข้ามาที่ห้องน้ำห้องแรกนะครับก็ พื้นปูด้วย แกรนิโต้นะครับ นี่ครับเป็น แผ่นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้หยาบนะครับผนังห้องบุด้วย กระเบื้องลายโมเสกนะครับแล้วก็คาบด้วยโมเสก นะครับนี่ครับสวยงามครับทุกท่านครับ มีช่องรับแสงนะครับแล้วก็ ติดฝักบัวนะครับฝักบัวน้ำเย็นนะครับ ครับมีราว ผ้านะครับราวแขวนผ้าแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ติดกระจกหนึ่งบานในตรงนี้นะครับ ครับสวยงามครับทุกท่านครับ ครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับ ขนาด2เมตรคูณ2เมตร50นะครับตรงนี้ครับ ครับแล้วก็เรามาดูห้องนอนห้องน้ำที่2นะครับห้องน้ำ2กันนะครับ ครับนี่ครับขนาดเดียวกันนะครับแต่ว่าลายกระเบื้องผนังแตกต่างออกไปนะครับ แตกต่างจากห้องแรกนะครับ ครับนี่ครับเป็นฝ้าฉาบเรียบติดโคมไฟ LED 1 ดวง ครับเหมือนกันมีช่องรับแสงแล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับ ปิดด้วยสุขภัณฑ์นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ชักโครก1ชุด ครับพร้อมด้วยอ่างล้างหน้า ครับแล้วก็กระจกนะครับ ครับนี่ครับเป็น ห้องน้ำนะครับ ครับ ลืมบอกกันไปนะครับขนาดของห้องครัวนะครับเดินย้อนกลับมาที่ห้องครัวครับขนาดห้องครัว4เมตรคูณ7เมตรนะครับ ครับนี่เป็นขนาดของห้องครัวแล้วก็มีประตูออกด้าน หลังนะครับด้านข้างนะครับเจาะประตูออกด้านข้าง นะครับนี่ครับทุกท่านครับ เดินออกมาข้างนอกก็ ให้ได้ดูตรงนี้เลยครับเป็นที่ด้านข้างนะครับที่ด้านข้างนี่เป็นที่สำหรับจอดรถเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับเพราะว่ามีความลึก16เมตรเลยครับ กว้าง3เมตร50ครับตรงจุดนี้นะครับ มีเสาที่ แต่ง โชว์ข้างล่างนะครับแล้วก็ติดคิ้วนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันนี่ครับเป็นที่จอดรถนะครับ กว้างขวางครับบ้านหลังนี้250ตารางเมตรครับ เรามาดูตัวบ้านด้านนอกนะครับเป็นโทนสีเทา สีเทาอ่อนนะครับตัดด้วยบัวสีขาวขอบหน้าต่างนะครับ นี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันครับ แล้วก็คาดสีกันเปื้อนเป็นสีเทาเข้มข้างล่างนะครับ ครับ แล้วก็ ฝ้าด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับทุกท่านครับ ครับฝ้าฉาบเรียบติด โคมไฟ ซาลาเปา3ดวงนะครับ ครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาด้านหน้าอีก ครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับหน้าต่างห้องนอน ด้านหน้านะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้า ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง ตาอ๊อด for Fun Channel ด้วยนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม